ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลคลองพระอุดม สังกัดเทศบาลตำบลคลองพระอุดม เลขที่ 99 หมู่ 4 ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นอนุบาล 1 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 81 คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลคลองพระอุดม บริหารงานโดย นายเผอิญตรงดี นายกเทศมนตรีตำบลคลองพระอุดม นางสุภรัตน์ขาวละเอียด รองนายกเทศมนตรีตำบลคลองพระอุดม และนายสัมพันธ์ต่วนใจ รองนายกเทศมนตรีตำบลคลองพระอุดม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กอนุบาลจะไม่จัดเป็นรายวิชา แต่จัดในรูปของกิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์โดยตรง เกิดการเรียนรู้ ได้พัฒนาการที่ดี ทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้แก่ 1. กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลงมาประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมที่มุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด คิด สังเกต แก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน โดยจัดกิจกรรมด้วยวิธีต่างๆ เช่น สนทนา อภิปราย สาธิต ทดลอง เล่านิทาน ร้องเพลง ศึกษานอกสถานที่ เชิญวิทยากรมาให้ความรู้เป็นต้น 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กแสดงออกทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้น การฉีก ตัดปะ การพิมพ์ภาพ การร้อย การประดิษฐ์ หรือวิธีการอื่น ๆ ที่เด็ก ๆ ได้คิดสร้างสรรค์ และเหมาะสมกับพัฒนาการ เช่น การเล่นพลาสติกสร้างสรรค์ การสร้างรูปจากกระดาษ เป็นต้น 4. กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอิสระ ตามมุมการเล่น หรือมุมประสบการณ์ที่จัดไว้ภายในห้องเรียน เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ มุมต่างๆ เหล่านี้เด็กๆ มีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรี ตามความสนใจและความต้องการของเด็ก ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่มย่อย ทั้งนี้กิจกรรมเสรี นอกจากให้เด็กเล่นตามมุมแล้ว อาจให้เด็กทำกิจกรรมที่ครูจัดเสริมขึ้น เช่น เกมการศึกษาเครื่องเล่นสัมผัส 5. กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังเคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมกลางแจ้งที่จัดให้เด็กเล่น ได้แก่ การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นกับอุปกรณ์กีฬา การเล่นเกมการละเล่น 6. เกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎเกณฑ์กติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ ช่วยให้เด็กรู้จักการสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ ระยะ เกมการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับเด็กวัย 3-6 ปี ได้แก่ เกมจับคู่ แยกประเภท จัดหมวดหมู่ เรียงลำดับ โดมิโน และต่อตามแบบ โครงการกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในเด็กปฐมวัย ประกอบด้วย 4 กิจกรรม คือ 1. ซ้อมดับเพลิงในสถานศึกษา 2. เด็กเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในรถ 3. ขับขี่ปลอดภัย 4. เด็กปฐมวัยไม่จมน้ำ โดยกิจกรรมหลักทั้ง 6 กิจกรรม จะไปส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านร่างกาย จะเน้นการทรงตัวและสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็ก การรักษาสุขภาพ การรักษาความปลอดภัย 2. ด้านอารมณ์และจิตใจ จะเน้นดนตรี สุนทรียภาพ การเล่น คุณธรรม จริยธรรม 3. ด้านสังคม จะเน้นการเรียนรู้ทางสังคม เช่น ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การแก้ปัญหา การตัดสินใจ 4. ด้านสติปัญญา จะเน้นการคิด การใช้ภาษา การสังเกต การจำแนก การเปรียบเทียบจำนวน มิติสัมพันธ์ เวลา